สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะถักหนังยางให้ดู นี่เป็นทรงนี้ ถักทรงนี้นะใช้หนังยางอันนี้ซื้อมาถุงละ50 บาทเยอะเลย เอาไว้มัดของด้วย แล้วก็เอามาถัก ให้ดู แล้วก็นี้เป็นตัวล็อก ตัวล็อกสองอันของเรากิ๊บเก๋น่ารักนะ เราจะทำให้ผู้สูงอายุ ได้ดูเป็นแบบนะ แก้นิ้วล็อกไอ้ที่มันไม่งอไม่ลงเนี่ย ให้มันช่วยได้นี่มันก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร แก้นิ้วล็อก แก้นิ้วชา แก้ความจำเสื่อมนี่เรื่องใหญ่เลย ที่หนังยางนี่ก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวเราแอบไว้นิดนึงเพราะว่า ถ้าเอาไว้แล้วมันไม่โฟกัส นะ เราจะถักทรงนี้ไม่ยากเขาใช้ปกติที่เขาถักกันเขาใช้เครื่องถักแต่เราไม่ต้องเราจะเอานิ้วมือเราเนี่ยแหละ ใส่เป็นข้อมือเล่นให้ถักให้หลานให้เหลนนะรุ่นเราแล้วก็คงจะมีหลานมีเหลนแล้วล่ะ นะ ตัวนี้ เห็นไหมคะเห็นชัดไหม เดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง เริ่ม แอบไปก่อนเริ่มนะ หนังยางหยิบมาหนึ่งเส้นบิด จับใส่นิ้วสองนิ้วนี่นะลิโพเนี่ยสองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางจับแล้วบิดบิดนะ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วหยิบอีกหนึ่งเส้นมา ใส่นิ้ว กลางจับแล้วบิด เห็นนะ มัดไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็หยิบดึงลงมาดึงเห็นนะ หยิบดึงลงมาให้แล้วก็หยิบเส้นที่เราทับ ไปไว้ข้างนู้น เอาละอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็หยิบเส้นใหม่มาอีกหนึ่งเส้น จับเอ๊ะ ที่เป็นสอง ขึ้นไปวางจับเส้นล่างสุดเส้นล่างสุดขึ้นมา เหมือนเดิมเหมือนเดิมทีนี้กลับมาเหมือนเดิมหมุน หมุนนิ้ว จับ ทับนี่ หยิบไปไว้ข้างโน้น หยิบเส้นที่สามมันมีทั้งหมดสามเส้นเอามาหนึ่งเส้นที่เส้นล่างอ่ะ ขึ้นมา เอาละ นี่นะตอนนี้มันอาจจะยังมองยากแล้วก็ ทีนี้พอมันมีสองสองวางไปใหม่อีกเส้นหนึ่ง หยิบสองเส้นข้างนี้วาง หยิบสองเส้นข้างนี้วาง นะ จับ บิด ถ้ามีเหลือเดียวเนี่ยเหลือเส้นเดียวก็บิดแล้วหยิบดึงหยิบข้างนี้มาไปไว้ข้างนู้น หยิบเส้นล่างสุดขึ้นมาทับ วางเส้นใหม่ขึ้นไป ทำแบบเดิมกลับมาที่เดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ดูไปเรื่อยๆนะใครงงดูไปเรื่อยๆจับ ทำไม่ไวนะทำช้า น่าจะพอมองออก แล้วก็เลื่อนไปเดี๋ยวมันหลุดเลื่อนขึ้นไปนะ ลองทวนดูใครที่ ช้าหน่อยก็ลองทวนดูว่ามันเป็นยังไง มันไม่รีบทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลับมาที่เดิมทุกอย่างนะกลับมาที่เดิมทุกอย่าง เอา โทษคุยเพลินเอานี้ เอาลืม มาคุยเพลินก็ลืมเหมือนกัน จับขึ้น ดึงอันนี้หมุนเหลือเส้นเดียวแล้วหมุนรอบนิ้ว กลาง แล้วก็จับ ไว้ข้างโน้นหยิบ เส้นเดียววาง ขึ้น ขึ้น ทีนี้ก็บิด สองทีนะ เดิมๆทำเดิมๆลายเดียวไม่มีลายเดียว ไปข้างนี้ปุ๊บหยิบเส้นล่างสุดขึ้น วาง หยิบขึ้น หยิบขึ้นมา เส้นล่างสุดหยิบขึ้นมา เหมือนเดิมเลยมาหมุนเกลียวหมุนหมุนลองทีมัด แล้วไว้ข้างล่างนะนี่นะ หยิบเส้นนี้ขึ้นมาไว้ฝั่งนู้น หยิบเส้นล่างสุด ทับ จับบิดขึ้น ขึ้น นะกลับมาที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำลายเดียว เราไม่ทำหลายลายเราทำลายเดียว เลื่อนหน่อยนะมันจะหลุด ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสัก2เที่ยวนะ2เที่ยว เพราะว่ามันมีลายเดียวมันไม่ได้หลายลาย มันจะเหมือนเดิมทุกอย่าง เราทำลายเดียว เราเริ่มจากง่ายๆไปหายากๆ อ่ะอีกสักหนึ่งเที่ยว ทีนี้เราจะจบ แล้วก็เก็บรายละเอียดเลยเก็บรายละเอียดไปไว้คู่กัน ไว้คู่กันเลย นี่ตัวล็อกเรามีอยู่ ทำเป็นดาวตัวล็อกเราซื้อมา ของเล่นเด็ก ก็ดึงให้มันเท่ากันดึงนะดึงยืดนะ ลายมันจะได้เท่ากัน ดึงให้มันยืดนะ พอยืดเสร็จลายมันจะเท่ากัน จับบิดให้มันไปทางเดียวกัน มันมีร่องอยู่ ดึงให้มันเข้าร่องอ่ะ อันนี้เล็กนะ แต่ให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้จับดึงถ้าไม่ดึงแล้วมันบิด ก็จะมองยากนะเนี่ย เห็นไหมคะ เป็นไง ไม่ยากเนาะ แบบนี้แหละ ลองถักกันดู มันก็แก้เบื่อด้วยอยู่บ้านทั้งวันทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเนาะสำหรับเรารุ่นอย่างเรา ลองดูเนี่ยค่ะ ถักหนังยางแบบง่ายสวยมีลาย ใครมีหนังยางสีๆทำได้เลยจะสวยกว่านี้อีกนะคะแต่นี้ไม่มีสีมีสี <laughs> ไม่ใช่ไม่มีสีมีสีเดียวถ้ามีหลายๆสีนะก็อย่าลืมเช่นเคยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง ส่งคอมเมนต์มาทักทายพูดคุยขอบคุณมากสวัสดีค่ะ